มาแล้วเข้ามาแล้ว
รอด้วยพี่ฝน
<laughs> สนุกจังเลยอ่ะนานๆได้มาทะเลทั้งทีนะเนี่ย
บู
มาเร็วสิปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนอ่ะ
ฉันวิ่งทันพวกนายที่ไหนอะดูดิ
โหขาสั้นชะมัดเลยนะปุ๊กปิ๊กเนี่ย
อะไรอะก็ฉันเป็นแมวนี่นะ
<laughs> ฉันรู้อยู่แล้วล่ะนะโอ้โห ว่าวขึ้นดีชะมัดเลยอ่ะ
พี่ฝนเชือกมันพันหัวพี่เอก
<laughs> พันหัวแล้วเหรอ
พันหมดแล้วนะดูดิ
อ๋อหยุดก็ได้ปุ๊กปิ๊กเร็วๆหน่อยสิ
ฮ่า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 กว่าจะมาทัน
<laughs> สนุกชะมัดเลยนะเนี่ยนานๆได้มาทะเลทั้งทีดูสิว่าวของพวกเราขึ้นสูงแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมว่าวไปพันกันข้างบนอย่างเงี้ยวอ่ะ
ไม่พันหรอกหน้าปุ๊กปิ๊ก ฮ่ายหวังว่าวันนี้คงจะไม่มีเรื่องราวอะไรหรอกมั้ง
บู
อะไรอะโบ
บู
<laughs> ปุ๊กปิ๊กโบว่าอะไรอะ
โมบอกว่าเหนื่อยหิวอยากกินสเต็ก
เหนื่อยหิวอยากกินสเต็ก พี่เอกว่าไงอะ
ช่วงนี้ลดความอ้วนไปก่อนนะโบนะ
โถเอ้ย <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดีนั่นอะไรอ่ะ ฉันว่าฉันเห็นอะไรแปลกๆนะเนี่ย บู ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาช่วยผมทุกวันเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำฟรีนะครับผมคิดตังค์มะเหมียว
รู้แล้วล่ะครับวันนี้ก็รบกวนอีกหนึ่งวันนะครับ
ได้เลยครับมะเหมียวอ่ะเจ้าหมีเท็ดดี้เดี๋ยวนายเฝ้าแผงขายของอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ขายไอติมให้ได้ตามเป้าด้วยรู้หรือเปล่ามะเหมียว
ครับพ่อนา
แล้วก็ดูเจ้าขายป๊อปคอร์นด้วยนะเดี๋ยวฉันกลับมาฉันจะไปรับงานเสริมข้างนอก
ครับพ่อนา
มาเร็วเข้า
วันนี้ก็อย่าลืมตัดให้เกลี้ยงเลยนะครับ
ได้เลยครับมะเหมียวว่าแต่จะปลูกอะไรเพิ่มหรือเปล่าล่ะครับมะเหมียวผมจะได้เตรียมไป
ผมว่าผมจะปลูกข้าวโพดแล้วมาขายอาจารย์แมวให้มันทำป๊อปคอร์นนี่แหละครับ
โอ้ดีเลยนะมะเหมียวแต่ว่าอย่าคิดต้นทุนสูงมากนะมะเหมียวผมไม่มีตังค์ซื้อ
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าผมก็ปลูกทิ้งๆไว้แล้วถึงเวลาก็มาตัดไปเอานะครับ
เจ้าหมีเท็ดดี้แบร์เต้นให้มันแรงๆหน่อยนะมะเหมียวเดี๋ยวฉันกลับมา
อาจารย์มะเหมียวเนี่ยสุดยอดไปเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับผมเป็นคนทำมาหากินน่ะนะ
โอ้เฮ้ยนั่นอะไรยึกยักยึกยักอยู่ตรงนั้นนะครับ
อะไรเหรอครับมะเหมียว
นั่นไงครับตรงนั้นนะครับ
เอาเดี๋ยว ใช่จริงๆด้วยนะมะเหมียว
โอ้ระวังชนเด็กนะครับ
เดี๋ยวนะ นั่นมันอะไรนะมะเหมียวทำไมตัวใหญ่ขนาดนั้นล่ะมะเหมียว
นั่นเขายืนคุยอยู่กับใครอ่ะ
เจ๊คนสวยนี่นะมะเหมียว
โอ
ดูท่าทางแปลกๆชะมัดเลยนะเนี่ยมะเหมียวนะ
้ ใช่จริงๆด้วยครับอาจารย์แมวไปดูหน่อยดิว่าเป็นไรเปล่า
เจ๊คนสวยโอ้อะเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วอะค่ะทำยังไงดีฉันทำไม่ได้
เขาเป็นอะไรครับอาจารย์แมว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมะเหมียวเดี๋ยวผมจะลองถามดูนะมะเหมียวเจ๊คนสวยเป็นอะไรหรือเปล่า คือว่า ลูกฉันนะคะลูกฉันเขาไม่ยอมกินอะไรเลยแล้วก็ไม่ยอมพูดยอมจา ฉันไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยฉันเลี้ยงไม่เป็นวันๆฉันได้แต่เดินข้ามถนนอย่างเดียวนะคะ อย่าเพิ่งร้องไห้เสียใจไปนะครับอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวผมจะโทรหาผู้เชี่ยวชาญให้กันแล้วกันนะมะเหมียว ตืดตืด ตืดตืดโทรหาใครเหรอคะอาจารย์มะเหมียวโทรหาผู้เชี่ยวชาญนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ ตืดตืด ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮะใครโทรมาพี่ฝน
อาจารย์มะเหมียวเหรอคะ อ๋อตอนนี้อยู่ที่ทะเลนะคะ มีอะไรหรือเปล่า ฮะ อะไรนะ โธ่แต่ว่าเราสาออกมาเที่ยวทั้งที เฮ้ยก็ได้ค่ะอาจารย์มะเหมียว
เฮ้ยว่าไงเนี่ย
โหพี่เอกอาจารย์มะเหมียวขอให้ช่วยอ่ะแต่แบบว่าบอกว่าอยู่ที่ทะเลเดี๋ยวเขาตามมา เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะมะเหมียวเดี๋ยวตามผมไปก็แล้วกันเดี๋ยวผมพาไปหาผู้เชี่ยวชาญจริงเหรอคะจะมีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถดูแลน้องเห็ดน้อยได้ใช่ไหมคะอะไรนะครับ น้องเห็ดน้อยนะคะฮะ เดี๋ยวก่อน คนนี้โอ้รู้แล้วเกิดมาจากเห็ดคราวที่แล้วใช่ไหมครับมะเหมียว
ผมจะปลูกข้าวโพดนะครับไม่ได้ปลูกเห็ด
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเบบีคนนี้เกิดมาจากเห็ดคราวที่แล้วนะครับมะเหมียว เหนื่อยเหลือเกินวันๆฉันจะต้องมาแก้ปัญหาอะไรด้วยเนี่ยนะ ได้ข่าวว่าผู้เชี่ยวชาญเขาบอกมาว่าเขาอยู่ที่ทะเลอ่ะนะมะเหมียว
อ้าวแล้วไม่ไปตัดหญ้าบ้านผมแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปส่งก่อนพาไปส่งผู้เชี่ยวชาญแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะครับมะเหมียวนะ
อ๋อเอาอย่างนั้นก็อย่างนั้นนะครับ
ข้างหลังนั่งดีๆนะครับมะเหมียวโอ้อะเดี๋ยวนะมะเหมียวนั่นไงผมเจอแล้วมะเหมียว
โอ้ยขับดีๆหน่อยครับอาจารย์แมวระวังรถช่วงล่างไม่ค่อยดีนะครับ
ได้ครับได้ครับมะเหมียวถึงแล้วครับถึงแล้วนั่นไงเห็นแล้วเดี๋ยวต้องบีบแตรซะหน่อยแปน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  ดูท่าทางไม่ได้ยินนะมะเหมียว
ไหนอะครับผู้เชี่ยวชาญอะ
โน่นไงล่ะครับมะเหมียวเดี๋ยวผมลงไปเรียกดีกว่านะดูท่าทางแล้วคงจะมีความสุขไม่อยากจะรับรู้อะไรแล้วหรอมั้งมะเหมียว
ฮะอย่างนั้นเลยเหรอครับนั่น
พี่บอลฮัลโหล ทางนี้อาจารย์มะเหมียวอยู่นี่
โอ้ตะโกนซะดังลั่นเลยพี่ฝน
โอ้ยพี่เอกไปแล้วเข้าอาจารย์มะเหมียวมาแล้ว
ฮะฉันเพิ่งจะเข้ามาเล่นเองอะเนี่ย
เอาหน่าแป๊บนึงนะปุ๊กปิ๊กวางได้แล้วเนี่ยว่าวอ่ะ วางก่อนบอกให้วางไง
ห่อเอ้ย เอาไปด้วยดิเดี๋ยวหาย
เออไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอะไรนะพี่เอก มาเร็วเข้าโบ
อืม บู
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งขึ้นบันไดมากว่าจะถึง
เบาๆพี่ฝน
เฮ้ยอาจารย์มะเหมียวมีธุระอะไรเหรอคะ คือว่าฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องนิดนึงนะมะเหมียวพอดีว่าระหว่างทางที่ฉันขับรถมาฉันเจอคู่แม่ลูกเห็ดนะมะเหมียว
แม่ลูกเห็ดอะไร
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้วมะเหมียวคราวที่แล้วนั่นไงเจ๊คนสวยอ่ะ
มีเหรอ ฮะเจ๊คนสวยที่พี่ฝนทำคลอดอะเหรอ
อ๋อ นึกออกแล้วแล้วทำไมเหรอคะคือว่าเดี๋ยวขับรถไปพูดไปก็แล้วกันนะคือว่าเขาเลี้ยงไม่ได้อะเลี้ยงไม่เป็นนะฉันอยากจะให้พวกเธอช่วยเลี้ยงลูกน้องเห็ดหน่อยได้หรือเปล่าวะมะเหมียว
บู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 
ทำยังไงดีอะพี่เอก
ก็เลี้ยงเหมือนเลี้ยงลูกคนอื่นนะเลี้ยงมาหลายลูกแล้ว
<laughs> ก็ได้นะแต่แบบว่าเอาไปตรวจร่างกายหน่อยดีหรือเปล่าอ่ะเห็นบอกว่าอะไรนะคะเจ๊คือว่าลูกของฉันน่ะลูกเห็ดของฉันน่ะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแล้วก็ไม่ค่อยกินด้วยอ่ะไม่รู้จะกินอะไรเป็นอาหารดีแล้วนะ
เอาแล้วก็กินนมไม่ใช่เหรอครับเด็กๆอ่ะ
ไม่กินนะเขาไม่กินนะฉันจะทำยังไงดีล่ะมา
งั้นเราก็ไปหารองผอ.ดีกว่าครับ
รองผอ.เหรอใช่นะมะเหมียวอาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์ใหญ่มะเหมียว อาจารย์ใหญ่
เฮ้อมาทำอะไรกันวันนี้เยอะแยะเนี่ย
คือว่ารองผอ.อยู่หรือเปล่ามะเหมียว
เขาอยู่ข้างหลังของเขานั่นแหละอยู่ในแลบอ่ะ
โอ้ดีจุงเบยนะมะเหมียวคือว่า พี่ฝนพูดดิพูด คือว่าอยากจะมาให้อาจารย์ใหญ่ไม่ใช่อาจารย์ใหญ่รองอาจารย์ใหญ่ช่วยเช็คร่างกายให้กับน้องเห็ดหน่อยอะค่ะ
อ๋อเออไปดิเขาก็กำลังทำการวิจัยอะไรของเขาแปลกๆอยู่ข้างหลังกันเนาะ
ทำการวิจัยเหรอคะ
เออ
งั้นถ้าพวกเธอหมดธุระกับฉันแล้วฉันขอไปก่อนก็แล้วกันนะเอาลุงไม่รู้ตามฉันมานะ
โอ้ยในที่สุดผมก็ได้ปลูกข้าวโพดแล้วใช่ไหม
<laughs> ฉันก็จะได้หมดเรื่องวุ่นวายสักทีนะมะเหมียวลุงไม่รู้ไปเร็วเข้าพวกเราชะแวบหนีก่อน
เออ
<laughs>
ว่าแต่ว่าเดี๋ยวแวะซื้อเมล็ดข้าวโพดให้ผมหน่อยนะครับ
มาเลยข้าวโพดแล้วครับมะเหมียวได้เลยครับแต่ว่าไม่ต้องซื้อก็ได้ผมมีเยอะเดี๋ยวแถมฟรีให้ก็แล้วกันนะมะเหมียวแต่ว่าผมคิดตังค์เรื่องของการปลูกเพิ่มกันแล้วกันนะ
ก็คงต้องอย่างนั้นแหละครับอาจารย์แมว
โหพี่เอกอาจารย์แมวไปแล้วอะ
ได้ข่าวว่าจะปลูกข้าวโพดอะไรกันด้วย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปหารองอาจารย์ใหญ่ก่อนดีกว่า รองอาจารย์ใหญ่น่าจะยังอยู่ในห้องพักครูหรือเปล่านะ
ก็ไปดูก่อนก็ได้พี่ฝนปกติถ้าเป็นกลางวันจะอยู่ห้องพักครูแต่ว่าเย็นๆเขาก็จะไปอยู่ตรงแลบแล้วอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงใช่จริงๆด้วย ปุ๊กปิ๊กนี่นายยังไม่วางว่าวอีกเหรอ
อ้าวแล้วใครจะเก็บให้ฉันน่ะ
รองอาจารย์ใหญ่คะ
อะไรเหรอครับ
คือว่าพวกเราอยากจะมาขอร้องนิดนึงนะคะ
อะไรเหรอครับ
น้องเห็ดนะคะน้องเห็ดเขาไม่ค่อยกินข้าวแล้วก็ไม่พูดนะคะอยากจะขอให้มาตรวจร่างกายแล้วก็รักษาหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ได้ไปมานี่เอาเข้าเครื่องเลยนะทุกคน
เข้าเครื่องอันนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วเป็นเครื่องวิเคราะห์ไงเราจำไม่ได้เหรอ
แล้วอย่างนี้จะมีการแยกร่างอีกหรือเปล่าวะ
ไม่แยกแล้วฉันเอาสเปรย์ขีดที่ปุ่มก๊อปปี้ไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> สเปรย์ขีดที่ปุ่มก๊อปปี้งั้นเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นก็เดี๋ยวขอฝากนิดนึงนะคะไม่รู้ว่านานหรือเปล่า
ไม่นานหรอกไม่นานหรอกว่าแต่ว่าดูจากองค์ประกอบธาตุแล้วไม่น่าเป็นมนุษย์เลยนะเนี่ย
เอาแล้วเป็นอะไรอะคะ
ทำไมออกเหมือนเชื้อราไงชอบกล
งั้นพวกเราออกไปรอข้างนอกนะคะ
เออสงสัยน้องเขาเป็นเห็ดน่ะก็มาจากลาเหมือนกันหรือเปล่านะ
นี่ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วอะพี่ฝนคิดว่าเราน่าจะต้องเข้าไปดูหน่อยแล้วนะ ฉันก็เป็นห่วงน้องเห็ดของฉันเหมือนกันพาไปดูหน่อยสิ รองอาจารย์ใหญ่คะ
เออว่ายังไงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่เอก
ฮะเอ้ย
น้องเห็ด
ทำไมเหลือตัวเท่านั้นน่ะเต้นดุกดิกดุกดิกด้วย
น้องเห็ดน้องเห็ดตัวเล็กแล้วค่ะ
อ๋อเออพอดีฉันปรับสมดุลธาตุให้เขาเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้อย่างนี้ก็หายแล้วใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ดูปกติดีแล้วที่สำคัญไม่ต้องให้กินนมกินข้าวนะ
แล้วกินอะไรอะคะ
เอาไว้รดน้ำแล้วผ้าคลุมไว้ในที่ชื้นๆก็ใช้ได้แล้ว
จริงเหรอ
เออ
โอ้รดน้ำแล้วก็เอาผ้าคลุมโอ้เจ๊อย่างนี้เจ๊ก็เลี้ยงง่ายเลยอะสิแต่ว่าฉันมีธุระจะต้องไปเดินข้ามถนนอะฉันขอฝากน้องเห็ดไว้กับเธอหน่อยได้หรือเปล่า
เลิกไปเดินข้ามเถอะครับ
ไม่ได้มันเป็นชีวิตของฉันฉันไม่ได้เดินมาครึ่งวันแล้วฉันทำใจไม่ได้ขอบใจมากเลยนะบุยบุย
เดี๋ยว
เ
เดี๋ยว
ดี๋ยวก่อน
อะไรของเจ๊เนี่ย
โอ้โหพี่เอกเจชิ่งไปแล้วอะ
เออสรุปแล้วน้องเห็ดนี่เขาก็เป็นเห็ดจริงๆเนาะรดน้ำเปียกๆแล้วเอาผ้าคลุมไว้ให้ชื้นๆ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราคงต้องเลี้ยงไปสักพักหนึ่งอะนะจนกว่าเจ๊เขาจะเดินข้ามถนนสบายใจอะ ลืมไปเลย
ว่า
ต้องไปส่งรายงานอะ
อ๋องั้นก็รายงานไปส่งที่ห้องก่อนไป
เอารายงานไปส่งที่ห้องแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านกันแล้วกันนะขอบคุณมากเลยนะคะรองอาจารย์ใหญ่
ไม่เป็นไรอ่ะเอ้แต่ว่ารายงานบรรทัดนี้มันคืออะไรแปลกๆสีส้มๆไม่รู้เหมือนกัน
อะไรของเขาอ่ะ หายก็ดีแล้วนะน้องเห็ด แต่ว่า เขาไม่ยอมพูดแฮะ
เขาเป็นเห็ดไง
โอ้ ใช่นะอ่ะรดน้ำแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ใช่ป่ะ
แต่ว่าตอนนี้คงไม่ต้องลดแล้วเดี๋ยวบวม
วิเพื่อนเรามาอยู่เต็มห้องเลยอ่ะมาทำไมกันทุกวันก็ไม่รู้นะ
โอ้ยนี่เขาเรียนกันทุกวันเลยนะเนี่ย
นี่เธอรายงานที่ส่งนะเหลือเธอแค่2 คนนะเอามาส่งฉันสักที
เดี๋ยวผมเอาส่งให้เลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะอันนี้น้องเห็ดครับเนี่ยน้องเห็ดน้องเห็ด
อ๋อน้องเห็ดเหรอน้องเห็ดฉันรู้แล้วแหละฉันพอได้ข่าวมาแล้วไปนั่งที่แล้วเดี๋ยวจะได้ส่งพร้อมกันลืมไปเลยว่าเดี๋ยวอาจารย์เขาจะมารับในห้องอะนะ
อาจารย์มารับในห้องเลยเหรอครับ
อ๋อใช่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  พี่เอกนั่งเร็วเข้าเดี๋ยวอาจารย์มา
ปุ๊กปิ๊กเก็บว่าวดิ
เฮ้ยพี่เอกน้องเห็ดทำอะไรอ่ะ
เขาคงไปเล่นตามภาษาเด็กเห็ดละมั้ง
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นตามภาษาเด็กเห็ดเหรอ
แล้วนี่มันแสงกับกลิ่นอะไรเนี่ยพี่ฝน
ไม่รู้อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยน้องเห็ดหายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะพี่เอก
ทำไมมันงงงหัวชอบคนเลยอ่ะ
พี่ฝน ดู ดูท่าทางมึนๆงงๆแปลกๆ
เฮ้ยลืมบอกไปว่าอย่าให้ไปโดนช็อกนะ เดี๋ยวตัวจะแตกแหลกสลาย อันนี้ เฮ้ยตายแล้วไม่ทันแสดงว่าไปเล่นผงช็อกแล้วใช่ไหมเนี่ยแย่แล้วเลยกลายเป็นสปอร์เห็ดกระจายไปทั่วห้องเลย ทำยังไงล่ะคราวนี้ เฮ้ย
อะไรของเขาอ่ะพี่เอกนั่นรองอาจารย์ใหญ่เหรอ
ใช่แล้วแต่ว่าทำไมพี่ฝนถึงเอาอะไรมาครอบหัวอย่างนั้นน่ะ
อะไรเหรออะไรครอบหัวไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เออ เอ้ยตายแล้วเด็กทั้งชั้นของฉันกลายเป็นเห็ดไปหมดเลย
อะไรของเขาเนี่ยอยู่ดีๆก็พูดจาแปลกๆว่าแต่ ทำไมมีเห็ดเต็มห้องเลยอ่ะพี่เอก
ก็เนี่ยเห็ดพี่ฝนกับเห็ดพี่เอกยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย
ฮะ
อ่ะ
อะไรนะ
เรากลายเป็นเห็ดน้อยไปแล้วอ่ะ
ฮะแย่แล้ว